สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพินจิต
วันนี้วันพระนะเนี่ย
วันนี้10เท่าไหร่เนี่ย18ครับ18 สิงหา 2563 ปี 2020
หลวงตาน่ะเมื่อวานหลวงตาบอกว่ารถที่ไปรับหลวงตาน่ะเสียท่านนั่งแท็กซี่มานี่มีหลวงพี่มา
มีแต่หลวงพี่มาก่อนจ้า
แต่พี่วันน่ะรอใส่หลวงตา
ใช่ใช่ใช่
โอ้องค์ที่พี่ใส่ประจำอ่ะท่านจะแวะตรงนี้เพราะพี่ไม่มีเวลาวิ่งไปตรงอื่น
นะครับเพื่อนๆแวะกินกาแฟบ้านอัมพรพินจิต
ตรงนี้ท่านจะแวะพี่วันเลยเขารู้ว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลา ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ท่านเสร็จจากข้างในมา น้องเนยจะรอหรือว่า อธิษฐานไว้ พรวันนี้หลวงตามาไหมเนี่ยข้างใน
มา
มาท่านก็แวะแหละน้องเนย รถมันติดมันแลดูแบบว่าเวลาคนมาแล้วมันยุ่ง
มาครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ้
โอ ย
ช่องอัมพรพินจิต
ช้าไปหมดแล้วน่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงไปหลายคนแล้วดา ให้รอเขาไม่รอเขารีบ บ้านใกล้เรือนเคียง แต่ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แก้วใหญ่
นั่งเลยลูกนั่งเลยจะมีเก้าอี้นั่ง
ขายกาแฟช่วยแม่บ้านเหมือนเดิม <laughs> จ้า กาแฟ
จ้าจ้าจ้า
จ้า ตามด้วยกาแฟ
ทำมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าลืมใส่แล้วมั้งเดี๋ยวนะชิมหน่อย ชาเขียวแก้วใหญ่ด้วย โอเคเดี๋ยวทำกาแฟเพื่อนก่อนแป๊บนึง
จ้า
ของหนูชาเย็นกับชาเขียว แม่ใส่ถุงไว้น้องเนยจ๋า
นั่นนี่นะ
เนยอ่ะ
จ้า
แฟร้อน ไอเอด้วยขอไอเอด้วย
ของเอด้วยได้ครับ
เลิกออกรถมาเรา
แปลเพื่อนก่อนแก้วหนึ่งงานแล้วครับ <laughs> ที่ยะลาอยู่ราชประสงค์นี้กลับออฟฟิศแล้วเสร็จงานเรียบร้อยแล้วไม่มีงานต่อ มี ที่นี่นะครับ ออกจากราชประสงค์มาก็กลับออฟฟิศเลย ออฟฟิศผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินิจิต ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รอลิฟต์ สักครู่ครับ ชั้น 22สาทรใต้ครับ สาทรใต้ ไปตามติดครับว่าจะไปที่ไหนต่อ นี่นะครับ เราจะไปชั้นไหนแล้วก็บัตรแตะ แป๊บ ตัวเค ตัวเครอตัวเคแป๊บหนึ่งครับ นะครับตัวเค รอสักครู่ครับเดี๋ยวก็มา ไม่นานครับแป๊บเดียว เร็วครับ ลิฟต์รุ่นใหม่นี้เร็ว เร็วมาก ถ้าสัญญาณไฟขึ้นก็แสดงว่ารีบมานะครับ งั้นตัว N ไม่ใช่ ตัว N ไม่ใช่ เนี่ยครับมาแล้วโอเค ไปครับ ลงไปข้างล่างกัน มาดูความเร็วของลิฟต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้น 22ผมจะลงไปชั้น 1นะครับ เร็วไหมฮะอืดโอ้โห ถึงแล้วครับ แล้วครับ <laughs> ลงมาข้างล่างนะครับ จากชั้น 22ลงมาชั้น 1นี่โหเร็วสุดๆนะฮะ ถนนสาทรใต้ครับ หลังจากช่วยแม่บ้านเสร็จ มาวิ่งงานเอกสารเหมือนเดิม ตึกสูงครับตึกสูง ความเร็วของลิฟต์นี่โอ้โหแป๊บเดียวเองครับ ที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูนั่นแหละครับ เร็วมาก <laughs> เสร็จแล้วครับหนึ่งงาน นี่อยู่ด้านล่างนะครับ สวย บรรยากาศครับ ถนนสาทรใต้ ไอ้ที่ไม่ใส่แมสนี่คืออยู่ข้างล่างนะครับใส่ไม่ใส่ไม่เป็นไร <laughs> เข้าในตึกนี่ต้องใส่ นะครับเดี๋ยวไปดูตึกสูงๆกัน ตึกในกรุงครับ เห็นไหมครับ สร้างดีๆก็ได้นะครับตึกทำไมต้องสร้างอย่างนั้นนะครับ ดูนะฮะ <laughs> ผมแล้วงงตึกสมัยนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหดูเนี่ย สร้างดีๆก็ได้ดูเนี่ย ตึกสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยได้เป็นออฟฟิศแล้วก็คอนโดมิเนียมนะครับ สาทรเหนือครับตรงนั้น นี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้า มุ่งหน้าไปสะพานตากสินนะครับเส้นนี้ซ้ายมือไปตากสิน เสร็จงานนะครับก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูตึกสูงครับกรุงเทพมหานครสาทรใต้ ไปครับไปดูอีกตึกหนึ่งครับย่านถนนราชดำริครับ ตึกสูงรถไฟฟ้า ถนนราชดำริครับมุ่งหน้าแยกราชประสงค์ ด้านซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลตำรวจครับ แยกราชประสงค์ครับด้านหน้า ครับมีรถไฟฟ้าสวนกันไปสวนกันมาครับ คมนาคมสะดวกครับ ตรงนี้ยังไม่ติดนะครับรถยังโล่งๆอยู่ครับ ราชดำริ ถนนราชดำริ ครับ รถก็ยัง วิ่งสบายๆครับ อาจจะเป็นช่วงบ่ายก็ได้ครับก็เลยรถดูไม่เยอะ ตึกลาสูงครับ สะดวกในคนย่านนี้ ไปครับวันนี้พาเลาะเมืองกรุงหน่อย เมื่อสักครู่อยู่สาทร ตอนนี้อยู่ราชดำริครับไปตามกันต่อครับแยกราชประสงค์ครับ พระพรหมเอราวัณครับสี่แยกราชประสงค์ การจราจร สบายๆครับตอนนี้ ธรรมดาแยกราชประสงค์นี่ มันจะเยอะมากเลยนะครับ แล้วติดโควิดครับนักท่องเที่ยวไม่มี ตรงสกายวอล์กด้านบนนะครับช่วงก่อนหน้าโควิดนี่โอ้โห นักท่องเที่ยวนี่ยืนเต็มเลยนะครับเนี่ย แยกราชประสงค์ครับ วันนี้พาเลาะ ในเมืองหน่อย <laughs> มาเที่ยวในเมืองมาเที่ยวในเมือง มาเที่ยวในเมืองติดไฟแดงอยู่ ไปครับไปตามต่อกัน ไปดูตึกสูงๆบรรยากาศในเมืองกัน ไปครับ แยกราชประสงค์ วันนี้ห้าง ใหญ่ๆขึ้นมาเพียบเลยครับ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงโควิดยังไงเนี่ยครับ เมื่อก่อนตรงสกายวอล์กด้านบนนี้ไม่มีนะครับตอนนี้เขาทำเสร็จแล้ว หลังจาก ย่านประตูน้ำครับห้างดังๆ ห้างดังๆครับย่านประตูน้ำ ก็จะเชื่อมมากับห้างสรรพสินค้า ชื่อดังนะครับที่อยู่ตรงแยกราชประสงค์นะครับ นี่ครับรถลาก็ติดครับ เยอะครับ โอ้โอ้หนึ่งตึกสูงเพียบเลย วันนี้เที่ยวในเมืองกันครับราชประสงค์ รถลาก็ติด ไปตามต่อครับว่าจะไปที่ไหนต่อสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube <laughs> ช่วยแม่บ้านขายกาแฟเสร็จก็มาวิ่งงานหน่อยวันนี้ผมจะพา ไปเที่ยวที่ไหน ไปดูบรรยากาศในเมืองกันครับ ไปตรงไหนเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินจิตครับ สวัสดีเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ทางยุโรป ทางอเมริกานะครับทางเอเชีย หรือหลายๆประเทศนะครับที่เป็นเพื่อนๆกันใน YouTube เรานะครับ ก็ติดตามกดให้กำลังใจ ทุกคนนะครับไปเยี่ยมบ้านทุกท่าน ก็ยังไงก็ฝากช่องอัมพรพินิจิตด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันไปนานๆ <laughs> วันนี้อัมพรจะพาไปเที่ยวในเมือง ไปที่ไหน ไปตามติดกันครับ ออกจากป่า มีแต่ป่า จะป่าครับ ออฟฟิศผมอยู่ข้างๆป่า เนี่ยออฟฟิศ เห็นไหมครับ ออฟฟิศโน่น นะครับตึกสูงๆนะออฟฟิศ ไปครับ ไปเข้าในเมืองกัน ไปดูบรรยากาศในเมืองกัน เป็นยังไง ไปกันครับ ตามอัมพรมาครับผม